สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมอีกแล้วครับบินครับวันนี้ผมมาแนะนำรถดีๆอีกหนึ่งคันครับ Vellfire ครับคันนี้เป็นตัว 2.5 ZG ครับตัวนี้เป็นตัวบนสุดเลยครับนี้ออปชั่นมาเต็มแน่นอนเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2005 แรงม้าอยู่ที่ 182 ครับเกียร์เป็น 7 สปีดครับอัตราที่กินน้ำมันอยู่ที่ 11-12 กิโลลิตรครับอัตราความจุน้ำมันอยู่ที่ 75 ครับเดี๋ยวผมพามาดูตัวรถข้างในก่อนครับว่าเป็นยังไง ข้างในตัวรถนะครับก็จะติดไปด้วยครับจอครับจอนี้เป็น 2 จอนะครับเป็น SmartNet ครับสามารถเชื่อมต่อกันและมองเห็นกันได้ 2 จอเลยครับแล้วก็จะมีตัวซันรูฟครับซันรูฟมีซันรูฟหน้าหลังเลยครับตัวนี้คราวนี้ก็จะเปิดรับแสงได้ครับส่วนซันรูฟข้างหลังก็คือตัวนี้ครับสามารถสั่งเปิดได้จากข้างหน้าเลยครับผมเบาะเป็นเบาะ Mikeemouse ครับเบาะ Mikeemouse ปรับน่องนี้ปรับได้เลยครับตรงไฟฟ้าครับตรงนี้สามารถปรับน่องขึ้นได้ปรับเอนได้สบายครับผู้ใหญ่หรือว่า ลูกเด็กเล็กแดงครับสามารถนั่งได้สบายเลยครับสามารถไปส่งโรงเรียนได้นู่นนี่นั่นได้ครับแล้วก็ตัวนี้ครับฝาหลังครับฝาหลังเป็นฝาหลังไฟฟ้าครับผมเดี๋ยวผมพามาชมครับ เป็นไงบ้างครับตัวนี้เป็นรถปี 18 นะครับจด 2019 เป็นเชนแล้วครับคันนี้ราคาผมเปิดไว้ที่ 2,699,000 บาทครับผมเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ติดต่อไว้ให้ข้างล่างครับผมเซลบินนะครับวันนี้ก็สวัสดีก่อนครับ